คุณผู้ชมครับข่าวน้ำข่าวแรกเลยกับอุทกภัยพาคุณผู้ชมไปดูกันที่จังหวัดพิจิตรบ้านใกล้เรือนเคียงนะฮะเขาบอกว่าพื้นที่รับน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ครับ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลดงเจริญอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรตอนนี้ระดับน้ำลดลงนะฮะลดระดับเหลือที่ประมาณ 10-20 เซนติเมตรรถผ่านเข้าออกได้แล้วครับโรงพยาบาลร่วมกับอำเภอก็ได้มีการรื้อถอนเต็นท์ริมถนนพร้อมกับเปิดให้บริการผู้ป่วยฉุกเฉินและก็ผู้ป่วยนอกนะครับซึ่งทางด้านของอำเภอทับคอครับระดับน้ำในตลาดเทศบาลลดระดับ พ่อค้าแม่ค้าเริ่มทำความสะอาดร้านค้าได้แล้วครับเพื่อเปิดร้านค้าตามปกติในส่วนของแม่น้ำยมเองเนี่ยบริเวณทุ่งรับน้ำบ้านรังนกครับตั้งอยู่ในพื้นที่ของอำเภอสามงามชาวบ้านบอกว่าปีนี้เนี่ยถึงแม้ปริมาณน้ำจะมากกว่าปีที่ผ่านมาแต่ยังคงใช้ชีวิตอยู่กับน้ำท่วมได้นะครับโดยก่อนน้ำท่วมเนี่ยก็ได้มีการรับแจ้งเตือนจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เก็บของขึ้นที่สูงเมื่อน้ำมาก็หาปลาเป็นอาชีพเสริมแล้วก็แปรรูปเป็นปลาร้าสร้างรายได้เมื่อน้ำลดก็กลับมาทำนาเป็นอาชีพหลักเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ
มีการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยนะคะขณะที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะได้มีการเดินหน้าปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือชาวบ้านมอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมและอำนวยความสะดวกด้านการเดินทางของคนในพื้นที่ค่ะทั้งนี้นะคะจังหวัดพิจิตรเนี่ยได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่สำหรับอพยพพี่น้องประชาชนในกรณีฉุกเฉินอย่างไรก็ตามชลประทานจังหวัดพิจิตรได้มีการแจ้งเตือนจนถึงวันที่ 8 ตุลาคมนี้นะคะระดับน้ำในแม่น้ำน่านและแม่น้ำยมเนี่ยยังคงเพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากรับน้ำจากทางภาคเหนือแนะนำให้ประชาชนนะคะติดตามการพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดและผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณริมตลิ่งเนี่ยต้องเฝ้าระวังระดับน้ำตลอดเวลาค่ะหากได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะก็สามารถที่จะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ที่สายด่วนปภ. 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ